ให้เขาเข้ามา
เข้ามาแล้ว
ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไอ้ตรงที่มันนอนตายอยู่ปะ
โอเค
มอนมันจะไม่เกิด แอดลองไปกด คุย quest นะครับ ต้องกดคุย quest นะ มันถึงจะแบบ มอนมันถึงจะเกิดมาให้
อ๋อ
ใช่ เริ่มดัน เมื่อกี้ผมเข้ามาก่อนไง เลยกดก่อน เลยไม่ได้บอก
อ่าฮะ เนี่ยเดี๋ยวเอารอบนี้ก็ได้รอบที่แล้วงงๆนิดหนึ่ง
ได้ครับ
เอ้ยแต่ เคยดูคลิปของ PC อ่ะดันนี้บอสน่าจะแบบเลือด น่าจะ10 ล้านหรือเปล่าวะเห็นมันต่อยกันเป็นแสนเลยอะแล้วมันต่อยกันหลายฮิตมาก
ผมว่าน่าจะเกิน10 ล้านมั้ง
เออ อึดแบบอึดจัดๆเลยอะตอนที่ดันเข้าใหม่ๆแล้วแอดไปหาข้อมูลดูนะ
แต่ละตัวก็ตีหลักแสนกันทั้งนั้นนะครับซินเดอร์ก็300,000นะแอดนั่นนะ
เออโอ้โห
เวอร์เกิน
อันนี้เคย มาลงแล้วได้ของอะไรแรสุดในนี้
แรสุด
อ่ะฮะ
น่าจะเป็นเจาะ ultimate ไม่ก็ เจาะ ultimate มันเป็นของติดดันนะครับ แต่ว่าที่ผมคิดว่าน่าจะแรกว่าเจาะ ultimate ก็คือ คิตตันเดโมไนท์คี19แล้วก็มีแอมในรู
อืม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  คิตตันเดโมแอมในรู โอ้โหน่าจะราคาเปิดน่าจะเป็นหมื่นเลยนะ อ้าวเดโมชมพูวิ่ง
บัฟมิดรีเลย์นะครับ
มิดแล้วจ้า
ตรงนี้ถ้ามีมิดได้เลยครับ แบบว่าถ้าเป็นตี้อื่นนะ
อือฮึ
ถ้าแบบ เหมือนกับเรามาลงแบบเลขแดงเฉลี่ยคนละ50,000ถ้ามี buff มิดหรือ buff ป้องกันตัวอย่างเงี้ย ผมว่าตรงนี้ควรที่จะกดได้เลยฮะ เพราะมันตีแรงมาก
อืม มาเยอะด้วย
ตรงนี้ให้แอดขึ้นไปกดแล้วกันนะ
ได้ครับผม เออ quest มัน เมื่อกี้คือแบบหลังจากที่เราคุยไอ้หน้าดันตรงนั้นเนี่ยคือเรามาคุยอีกทีหนึ่งคือตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห quest ง่ายว่ะเอาจริงนะ
มันเหมือนกับไม่มี quest เลยครับก็แค่ไปเรียกให้มอนเกิดให้บอสเกิดอย่างเดียว
เออ อันนี้คือฟาร์มนี่ถ้าแบบพวก เดโมไม่ออกออกแต่หินนี่คือยับใช่ไหม
ปกติก็เป็นอย่างนั้นทุกคืนครับ
เออ
เฉพาะตีนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
สู้อีกตี้หนึ่งไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะอีกทำไมอีกตีหนึ่งมีตัวตึงเหรอดึงของเหรอ
ใช่มีตัวตึงดึงของอะครับที่นั้นอะ
เอาเรื่องว่ะ ลงกันวันละกี่รอบเนี่ย
ประมาณ 15-20 รอบครับ
โอ้ยขยันเกิน เอาจริงถ้าดันปาร์ตี้แอดลงวันหนึ่ง5
เนี่ย
รอบนี่คือแบบสุดแล้วนะ
แน่ตอนเนี้ยประมาณ30วิบอสมันจะ warning ครับ warning ก็คือถ้าโดน warning ปุ๊บมันจะมีโอกาสที่จะติดใบ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยประมาณเลือดบอส บอกไม่ถูกประมาณเราลองนับก็ได้ครับว่าประมาณ25วิปุ๊บเรากดมิดให้เพื่อนได้เลยครับถ้ากดมิดโอกาสที่จะรอดจากการโดน warning แล้วติดใบอ่ะมันจะเยอะครับถ้าใครมีมิดเหมือนชิวอย่างเงี้ย
อืม
มีมิดปุ๊บกดมิดให้เพื่อนโอกาสรอดจากการติดใบจะเยอะ
เออแต่เมื่อกี้คือ warning ขึ้นยังไม่ทันจบเลยคือ ซับแล้วนะเอ้ยคือใบแล้วนะ
ใช่
สักครึ่งหลอดก็ได้ครับ
เออ ใบเร็วจัดอะ
คิดว่าแอม
มันไม่เหมือนกันตะหนึ่งมันบางทีถ้ามาแบบ damage มันไม่ได้ขนาดนี้มันอาจจะแบบ warning ก่อนเลือดครึ่งหลอดนะ เคยลองลงอยู่
อุ๊ย มีคน drop แอมในรูอะ
ไหนอะ ใคร drop วะ
ณัฐพงศ์ครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง
เห็นแล้วถ้าของมัน drop ที่ฝั่งโพนี่ก็น่าคิดแล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ยคิดสั้นด้วย
เอ้ย
ฝั่งโพมา3อะ
แสดงว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ใช่ครับทฤษฎีนี้ผมว่าน่าจะใช่อะ โชว์ไปหน่อยสิเนี่ยโชว์ไปหน่อยสิ
<chuckles>
เอาตาย
<chuckles> คำ
โอเคดูแต่ของเออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เขียวๆแล้วอันนี้ไอตอนที่มันเปิดเขียวๆเนี่ยต้องตีไปถึงตรงไหนนะ
ตัว M ครับ
อ๋
burst ดา
อ
เราต้องรีบ burst damage ให้มันเลือดมันลดไปถึงตัว M อ่ะมันถึงจะผ่าน
อืมอืม
ไม่งั้นถ้าเรา burst ไม่ทันปุ๊บบอสจะรีเลือดไปเต็มเลยกลับไปเลือดเต็มหลอดนะ จะทำให้เสียเวลา
มันให้เวลาเยอะไหม
หมายถึงบอสตัวเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ
แต่ถ้า burst มากันหลายคนมีเบสมี FB อย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ burst ทัน
อืมเอ้ย
ถ้าแบบเฉลี่ยเลขแดงคนละ50,000นะ
แต่ก็ไม่แปลกเลยที่เขาบอกว่าดันตึง มันตึงจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ย
ตึงอยู่
อืม เออแล้ว ดันนี้กับ ดันนี้กับดำหนามอ่ะ ดันไหนยากกว่าคิดว่า
ผมว่าดันนี้นะดันหนามมัน แทบจะไม่มีอะไรเลยครับนอกจากบอสอึด
อือฮึ เออแต่แต่ว่าดันนี้มันก็มี มันดูมีอะไรเยอะกว่าจริงๆอะไรบอสมันดูเก่งกว่านะ
กันแค่ราคารูนครับ
โอ้ย
ดันนี้รูนจะถูกกว่าดันหนามนะครับแอน
มันเป็นรูนอะไรอ่ะ
ATK วิว2
อืม
แต่ดันหามจะเป็นรูนในแอมวิว2ก็เลยแล้วมันเป็นกล่องเดียวครับดันน้ำ
อ่าเข้าใจละ
แต่ดันนี้มันจะแบบแยกนะครับ มันก็เลยแบบราคาต่าง
ถ้าเป็นกล่องเดียวมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ดันหนามัน โอ้โหโอ้มันดวงจัดอ่ะ
ครับ
เค็มเหมือนกันนะเนี่ย
กินแล้วครับ
รุนแรง
ไตกินหมดแล้ว
<chuckles>
ต้องมาแล้วครับ
เอาเลยครับแอด
เฮ้ย เลี่ยง อะไรวะนะ
เฮ้ย รองเท้ามา
โอ้โหใบทหารรับจ้าง
รองเท้า VM14 แน่นอนปับปับปับ โอ้โห
เป็นไง สองรู
ยาวไปครับ
ดี